สวัสดีครับบ่าวยาวสาวสีสวัสดีครับ โอ้ นี่ก็มือตัดใยนะครับ พี่น้อง ตัดใยนะบ่าวยาวพามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้หกโมงนะครับหกโมงกว่าๆนะครับ บ่าวยาวเปิด โล่งถิ่มไว้ แต่หกโมงแล้วล่ะครับ เปิดได้ประมาณสามสิบนาทีแล้ว โอ้อากาศเย็นจังน้อยครับ ใยบ่ ใยบ่หนานะครับ ใยบ่เดิน งามพอบันไดนะครับแต่ก็ฮอดรอบตัดเฮาก็ต้องตัดนะครับ นี่นะครับนี่ ใยมองบ่เห็นนะครับมองบ่ค่อยเห็นแต่ว่า อ่าเป็นรอบตัดใยนะครับถึงกำหนดเฮาก็ต้องตัดนะครับ ถึงกำหนดเฮาก็ต้องตัดอ่า เปิดให้อากาศนะครับ ถึงกำหนดก็ต้องตัดเปิดให้อากาศคือเก่านะครับถึงใยจะบ่มีก็บ่เป็นหยังนะครับ นี่นะครับ เปิดหูอากาศ ด้านข้าง นะครับ เปิดหูอากาศด้านข้างนะครับ คือเก่าครับสามคืน ตัดใยนะครับ ใยอาจสิบ่เดินนะครับอาจสิเป็นน้ำอากาศเย็นหรือเปล่าหรือว่า อีหยังนะครับเดี๋ยวบ่าวเหย้า ไปศึกษามาอีกทีนึงคือกันนะครับแต่ว่า ข้อข่าวนี้บ่าวเหย้าเคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับว่า ถ้าใยบ่มีฮอดรอบตัดใย นะครับฮอดรอบตัดใยเฮาก็ตัดคือเก่านะครับ แต่อาจสิมีอยู่นะครับน้อยๆนะครับเฮาอาจสิมองบ่เห็น แต่เฮาก็เฮ็ดตามขั้นตอนไปบ่เป็นหยังครับ ออกคือเก่าครับ อันนี้ก็เป็นโล่งสองวันบ่าวเหย้าก็ อบไว้นะครับ อบไว้ว่าบ่าวเหย้าก็บ่ทันได้ปกตีนดอกพี่น้องมืดก่อน บ่าวเหย้าติดตัวนี้วันปิดอากาศไว้นะครับอบ อบน้ำหมักอบเลี้ยงล่าไว้นะครับ อบน้ำหมักไว้จักสามคืนนะครับแล้วก็สิอบอบไอน้ำอีกเที่ยนึงนะครับอบ อบน้ำหมักสามคืนแล้วก็บ่าวเหย้าก็สิอบ ไอน้ำอีกนะครับอบไอน้ำแล้วก็ยังค่อยสิลงเชียร์นะครับ อืมสองโลง สองโลงนี่บ่าวเหย้าสิอบไอน้ำพร้อมกันนะครับแต่ว่าสองโลงนั้นนี่ ตัดใยแล้วนะครับลงเชียร์เลย ลงเชียร์ได้สามคืนแล้วนะครับบ่าวเหย้าก็เลยได้กำหนดมาตัดใยแต่ว่า บ่มีใยให้พี่น้องเบิ่งจ่อย <laughs> ใยขาวๆงามๆเบิ่งเด้เนาะ คือสิคักว่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังครับรอบเฮาก็ตัดคือเก่า ตัดใยเปิดอากาศ สามสี่วันก็น่าจะจับเม็ด นะครับสามสี่วันก็น่าจะ จับเม็ดนะครับคาดว่านะครับตามกำหนดมัน นี่นะครับ นี่นะครับ มันอาจจะมีใยอยู่นะฮะนี่นี่นี่ นี่ครับ นี่นะครับในกล่องอาจจะเห็นอยู่นะครับ นี่นะครับ อาจจะมีใย เดินนะครับ อาจจะบ่ปกคลุม โดยทั่วไปนะครับ อาจจะ เป็นน้ำอากาศหรือว่าเป็นน้ำอะไรก็ได้นะครับ บ่าวยาวก็ พอไปศึกษาพร้อมๆกันนะครับ แต่บ่าวยาวก็ สิตัด ตามกระบวนการตามขั้นตอนนะครับ <laughs> ฮอดรอบก็ ตัดนะครับ นี่บ่าวยาวก็มา เตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับ <laughs> ได น้ำนะครับบ่าวยาวก็สิใส่น้ำเปล่าแล้วก็ ใส่ น้ำยาตัดใยนะครับ ยาตัดใยกับน้ำยาที่บ่าวยาวเตรียมไว้นะครับ ผสมลงนี่บ่าวยาวก็สิฉีดนะครับ นี่สองโลงนะครับบ่าวยาวตัดใยสองโลงนะครับ บ่าวยาวก็มา ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าบ่าวยาวกำลังสิตัดใยนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ อืม โอ้ โลงนี่นี่ สามสันนะพี่น้องโลงนี้ก็ เดินเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใหญ่เดินบางๆนะครับ ข้างบนเดินบ่อนะครับข้างบน โลงนี่สิสูงในจักหน่อยนะครับพี่น้องบ่าวยาวโตสูงเด้ ปืนเห็ดน้ำยากนี่ครับโลกนี้ <laughs> นะครับบ่าวยาว ฟ้ามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ <coughs> ยาวขอบ่าวยาวขออนุญาตไปตัดใยนะครับ ผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะกันนะครับ ขอบคุณนะครับบ่าวยาวขออนุญาตไปตัดใยนะพี่น้องคุณบ้าน <laughs> บ๊ายบาย